สวัสดีค่ะ พบกับ DOO MAI นะคะ วันนี้พวกเราจะไป react อะไรเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ของ Yinwar เนาะใช่
หยิ่นวอร์
ชื่อว่าครั้งหนึ่งที่รักก็คือ The Best Story เนาะ
เป็น teaser เนาะ
ใช่เป็นตัว teaser มาก่อน
มาเนาะอันนี้
ใช่ใช่
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางทีมันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
ดิว
ถ้ามึงอยากรู้อะว่าไอดิวมันชอบเฟิร์นไหมอะมึงก็ไปบอกชอบไอดิวเลยดิ
และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอ
เฟิร์นมีเรื่องจะต้องบอกค่ะ
ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
เอ้า มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ
เราเป็นเพื่อนกันไง
มองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป มองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ก็พอแล้วไม่
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะ หรือว่ามึงจะปล่อยมันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยเว้ย
เธออยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
เก้ากรกฎาคม
ใช่
ทาง LINE ที วี ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ่า teaser เนาะเป็นของ Yinwar นะคะ มีความรู้สึกเหมือนดราม่าเยอะอยู่นะ เพราะว่าเหมือนเป็น
ดราม่า
แอบรักเพื่อนอะด้วยด้วย feel feel เนี่ยเนาะเหมือนจะจบม หกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ปีสุดท้ายเนาะ
ไม่ไม่ได้ทำมาจากนิยายใช่ไหม
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะ เออเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเพราะตอนแรกอ่ะเหมือนจะเห็นเป็นแค่รูปหน้าปกเออที่ที่มีออกมาแต่เนี้ยคือแบบมาเจออีกทีนึง teaser แล้วก็จะฉายเลย
อืม
แล้วก็แบบ พี่บออ่ะแสดงเป็นแนวนี้แหละแอบรักอีกแหละ
ใช่
ใช่ไหม
อารมณ์แบบ
คราวก่อนเนี่ยเหมือนกัน
แอบรักแอบรักแอบรักเพื่อนอะไรเงี้ยด้วยด้วยด้วยความที่บทเนาะมันจะมีความดราม่าดราม่าสูงมากเลยอะเหมือนกับแอบรักเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยไม่มีโอกาสที่จะบอกแล้วนะอะไรเงี้ยอ่า feel นั้นเลยเนาะเพราะว่าเหมือนนะจบมหกแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ แล้วแล้วแล้วเออน้องหยิ่นใช่ไหมหยิ่นเนี่ยแสดงเป็นคนที่โดนแอบรักใช่ปะ
ใช่
ก็ไปมีความสัมพันธ์เหมือนกับชอบผู้หญิง
ประมาณนั้นมันก็จะแบบเหมือนรักสามเศร้าอีกทีนึง
เออ
แต่ไม่รู้ว่าแบบในเรื่องราวเนี่ย
มันจะเป็นยังไง
ต่อ
คิดว่าน่าจะต้องสนุกแล้วก็เข้มข้นแหละเพราะว่านักแสดงที่เราเคยเห็นอะเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหมใน Rookie Thailand อะไรอย่างงี้เนาะที่เราเห็นใช่ไหมเพื่อนๆของเออพี่วออะไรอย่างงี้เราก็เห็นแล้วเนาะ
เด็กๆทุกปีเนาะตอนนี้ก็แบบ
แล้วก็ได้ลดบทบาทเอ้ยลดอายุไม่ใช่สิลดอายุมาในช่วงมัธยมนะเราก็จะได้เห็น Yinwar เนาะได้ใส่ชุดนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือดราม่า
ดราม่า
ฉันจะร้องไห้ไหมเนี่ย
ต้องดูเนาะเพราะว่าเนื้อเรื่องดูทรงแล้วอะชื่อเรื่องหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ไหม ดูดูแบบทั้งองค์ประกอบต่างๆอ่ะอืมแล้วดูพี่วอน่าจะร้องเพลงเองด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ร้องเพลงเองเสียงเขา
น่าติดตาม
มีเล่นดนตรีด้วยนะเออต้องรอดูเนาะว่าจะเป็นหนุ่มฮอตในโรงเรียนหรือเปล่าหนุ่มป๊อปในโรงเรียนหรือเปล่า
ใครนะ
ต้องรอดูเนาะนะคะ ผลงานเนาะกำลังเริ่มเริ่มออกมาใช่ไหมของ Yinwar นะคะแล้วก็ติดตาม
ก็รอติดตามดูแล้วก็ไม่แน่ถ้าตรงนี้จบไม่รู้ว่ากลรักจะต่ออีกหรือเปล่าเนาะ
ก็
ยังเหลือกลรักอีก
ก็รอรอเพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์ค่อนข้างที่จะยาว
ใช่
แล้วก็มามีซีรีส์นี้มาแบบคั่นพอดีอะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามตัวเต็มเนาะในวันศุกร์ที่เก้ากรกฎาคมนะคะเวลาเท่าไหร่นะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่มเหรอ
สี่ทุ่มตรงใช่
โอ้ที่ LINE ที วี นะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยว อี พี นี้นะคะเดี๋ยวเราก็เราไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ